สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนาฟียะห์สาแล๊ะรหัสนักศึกษา ห้าสอง อี หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า มาจากกลุ่มที่สี่ นะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูประเภทของกลุ่มการเรียนรู้แบบร่วมมือนะคะ ข้อแรกก็คือกลุ่มการเรียนรู้แบบร่วมมือเป็นทางการค่ะ แล้วก็ข้อที่สอง กลุ่มการเรียนรู้แบบร่วมมือไม่เป็นทางการนะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือการเรียนรู้แบบร่วมมือที่เป็นถาวรนะคะ ค่ะ การประยุกต์ใช้ในทฤษฎีการเรียนรู้ในการเรียนการสอนก็คือนะคะ ก็คือหนึ่งมีทั้งหมดสี่ด้านนะคะ ด้านแรกก็คือด้านการวางแผนการการจัดการเรียนรู้การสอนนะคะ ด้านนี้จะเป็นการกำหนดจุดมุ่งหมายของ การเรียนด้านความรู้ทักษะและก็กระบวนการต่างๆนะคะ แล้วก็มีการกำหนด ของกำหนดของกลุ่ม แล้วก็จุดมุ่งหมายองค์ประกอบของกลุ่ม แล้วก็ กำหนดบทบาทสมาชิกและผู้คนในกลุ่มนะคะนะคะข้อที่สองก็คือด้านการสอนนะคะ ด้านการสอนนี้จะประกอบไปด้วย อธิบายหรือว่าต้องมีการชี้แจงเกี่ยวกับงานในกลุ่ม แล้วก็ อธิบายเกณฑ์ประเมินผลงาน อธิบายถึงความสำคัญวิธีการพึ่งพา แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ แล้วก็ อธิบายวิธีการช่วยเหลือระหว่างผู้คนในกลุ่ม แล้วก็อธิบายถึงสำคัญและวิธีในการ ตรวจสอบความรับผิดชอบความขยันของตนเองแล้วก็เพื่อนๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือชี้ชี้แจ้งพฤติกรรมที่ที่เราคาดหวังนะคะค่ะ ข้อที่สามก็คือด้านการควบคุมกำกับและช่วยเหลือผู้คนในกลุ่มนะคะ ด้านนี้เขาจะเป็นยังไงคะก็คือต้องมีการดูแลผู้คนสมาชิกในกลุ่มให้คำปรึกษาอย่างใดอย่างหนึ่งว่าให้ความใกล้ชิดกันนะคะ แล้วก็ต้องมีการสังเกตการทำงานของคนในกลุ่ม เข้าไปช่วยช่วยเหลือผู้คนในกลุ่มในเวลาที่เขาเดือดร้อนนะคะ แล้วก็สรุปการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ แล้วมาดูข้อสุดท้ายก็คือด้านการประเมินผลและวิเคราะห์กระบวนการเรียนรู้นะคะ ด้านนี้ก็คือเป็นการประเมินผลการเรียนรู้ที่คาดหวังค่ะ แล้วก็วิเคราะห์กระบวนการทำงานและกระบวนการเรียนรู้รวมกันในห้องเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ